สวัสดีค่ะ The Intelligence Podcast ในตอนนี้เราชวนทำความรู้จัก Super App ผ่าน 4 คำถามด้วยกันค่ะ เนื่องด้วยกระแสความสนใจเกี่ยวกับ Super App กำลังมาแรงมากเลยนะ ใครๆก็อยากรู้จักแล้วก็เข้าใจว่า Super App เนี่ยคืออะไร ทำอะไรได้บ้าง และในฐานะผู้ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะมี Super App เกิดขึ้นค่ะ และวันนี้ช็อกอยู่กับน้องขวัญ นักวิเคราะห์ของ The Intelligence ที่จะมาร่วมทำความรู้จัก Super App ผ่าน 4 คำถามไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องขวัญ
สวัสดีค่ะพี่ชอคสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ พี่ขอเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะ อยากรู้ว่า Super App คืออะไรคะน้องขวัญ
ค่ะตัว Super App นะคะก็คือแอปพลิเคชันที่ให้บริการแบบครบวงจรค่ะทำงานได้แบบหลากหลายนะคะ หรือว่าเรียกว่าเป็น multi-function นั่นเองค่ะตัวอย่างเช่นการทำธุรกรรมการขนส่งการให้บริการต่างๆอย่างเช่นจองตั๋วดูหนัง จองร้านอาหารจองตั๋วเครื่องบินหรือรถไฟนะคะรวมถึงการช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็ การแชทกับเพื่อนๆค่ะก็สามารถทำได้ผ่านแอปแอปเดียวเลยค่ะ
คือในหนึ่งแอปพลิเคชันแอปเดียวเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายอย่างเลยนะคะ ทีนี้พี่ไปหาข้อมูลมาค่ะ เจอว่าเรื่องของ Super App เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากแนวคิดของคุณไมค์ลาซาดิลิส ชาวแคนาดาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท BlackBerry ค่ะ โดยเขาได้พูดถึงเรื่องคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดในการทำ Super App ตั้งแต่เมื่อปี 2553 และเขาก็บอกว่ากระบวนการหรือว่าคอนเซปต์ในการทำ Super App เนี่ยนะคะ ก็คือการสร้างกระบวนการทำงานของแอปพลิเคชันที่มีฟีเจอร์หรือว่าคำสั่งรวมถึงการให้บริการมากมายในแอปแอปเดียวค่ะ ก็เหมือนที่น้องขวัญบอกไว้นะคะ การมีซูเปอร์แอปเนี่ยจะลดความยุ่งยากในการที่ผู้ใช้งานต้องกดเข้าๆออกๆหลายๆแอปนะคะ ดังนั้นซูเปอร์แอปจึงเป็นแนวคิดเพื่อที่จะเอามาใช้ในการอำนวยความสะดวกอย่างสูงสุดให้กับผู้ใช้งานค่ะ ตอนนั้นนะคะที่มีการพูดถึงคอนเซปต์นี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจมากอยู่เหมือนกัน แล้วก็กลายเป็นแนวคิดที่ทำให้ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือต่างๆ ลองหันมาทำแอปเดียวครบวงจรขึ้นมามากขึ้นค่ะ
ค่ะ แม้ว่าแนวคิดนี้นะคะจะเกิดในโลกตะวันตกนะคะแต่ว่ากันว่าแนวคิดซูเปอร์แอปเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆในเอเชียค่ะเพราะเราได้เห็นการพัฒนาของซูเปอร์แอปเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับความนิยมในเอเชียเป็นจำนวนมากเลยค่ะอย่างเช่นการใช้แอปพลิเคชัน WeChat Grab แล้วก็ Gojek ค่ะแล้วก็ตัวที่ฮิตฮิตกันเลยนะคะคือ Line แล้วก็ Kakao Talk ค่ะ ว่ากันว่านะคะ ปัจจัยสำคัญเนี่ยที่ทำให้ซูเปอร์แอปในเอเชียได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็เพราะว่าชาวเอเชียเราอะค่ะ เข้าถึงโทรศัพท์ประเภทสมาร์ทโฟนกันเยอะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตทำให้พฤติกรรมของชาวเอเชียในกลุ่มใหญ่ๆที่ใช้บริการแอปเหล่านี้นะคะ เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ จนทำให้เป็นที่นิยมได้ค่ะ
ทีนี้เราได้รู้ถึงแนวคิดหรือว่าลักษณะของซูเปอร์แอปในภาพรวมกันแล้ว พี่อยากรู้ค่ะว่า character หรือว่าลักษณะเด่นของซูเปอร์แอปเนี่ยจริงๆแล้วมันแตกต่างกับแอปพลิเคชันธรรมดายังไงคะ
ค่ะ จริงๆแล้วตัว Super App เนี่ยค่ะ แรกเริ่มเดิมทีก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาค่ะ เป็นบริการหลักหรือว่า core service นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆขยายบริการออกไปในด้านอื่นๆค่ะ จนกระทั่งท้ายที่สุดเนี่ยก็เกิดมาเป็นการรวมบริการภายในจากภายนอกแอปพลิเคชันนะคะ เอาเข้ามารวมไว้ให้เป็นรูปแบบของการพัฒนาตัว Super App นี้ขึ้นมาค่ะ
อืม
และที่สำคัญนะคะ การเกิดขึ้นแล้วก็การพัฒนาการของ Super App เนี่ยทำให้เกิดการพลิกโฉมวงการอุตสาหกรรมการตลาดผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ ก็คือการเป็น Super App เนี่ยแปลว่ามีการให้บริการมากกว่า1อย่าง เท่ากับว่าเป็นคลังเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ ขนาดมหาศาลเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะข้อมูลของผู้ใช้บริการนั่นเองค่ะ เพราะว่าผู้ให้บริการเนี่ยสามารถบันทึกเอาไว้ได้หมดเลยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการใช้ชีวิต การใช้บริการนู่นนี่นี่นั่นบนซูเปอร์แอปอะค่ะ ก็จะบันทึกเอาไว้หมดเลย จนทำให้มันกลายเป็นทรัพย์สินที่สำคัญ แล้วก็มีมูลค่าอย่างมากในการทำยุทธศาสตร์ด้านการตลาดต่อไปนะคะ เรียกว่า Data Driven Marketing Campaign ค่ะ ซึ่งนอกจากการเป็นคลังข้อมูลที่ผู้ใช้บริการแล้วนะคะ Super App เนี่ยก็ยังเป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาสค่ะ ในการขยายหุ้นส่วนในการดำเนินธุรกิจต่างๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยอาจจะไปร่วมมือกับแอปอื่นๆ เพื่อให้มาอยู่ใน Super App เดียวกัน เป็นโอกาสในการทำธุรกิจอย่างแท้จริงเลยค่ะ เพราะว่าแอปเล็กๆเนี่ยนะคะ ก็จะไปร่วมมือกับแอปใหญ่ๆ แล้วก็เมื่อเขามีการพัฒนาเนี่ย เขาก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยค่ะ สรุปว่า character เด่นๆของ Super App เนี่ยก็คือการที่เป็นแอปที่มีความสามารถในการให้บริการหลากหลายในแอปเดียว ก็เลยกลายเป็น community หรือว่าเป็นระบบนิเวศของสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็การให้บริการที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันในปัจจุบันค่ะ
ค่ะสำหรับแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างระบบนิเวศในการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการในทุกวันนี้ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วก็สรุปว่าด้วย character ของ Super App ที่มันมีความหลากหลาย สร้างความสะดวกสบาย แล้วก็มอบประสบการณ์ในการรับบริการอย่างไร้รอยต่อเนี่ย รวมทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อผู้พัฒนาแอปด้วย เพราะฉะนั้นทำให้ Super App ก็เลยได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้เนี่ยมีข้อสังเกตว่าตอนนี้จริงๆแล้ว Super App ก็กำลังเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงในยุโรปหรือว่าสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่างนี้ค่ะ มันมีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างความนิยมของซูเปอร์แอปในเอเชีย กับความนิยมของซูเปอร์แอปในยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกา เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะในยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีเรื่องกฎระเบียบที่ยังไม่เอื้อให้กับผู้ให้บริการเจ้าใดเจ้าหนึ่ง สามารถขึ้นมาเป็นใหญ่หนึ่งเดียวท่ามกลางตลาดการแข่งขันแบบเสรีได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางสังคมตะวันตกเขาค่อนข้างจะให้คุณค่ากับเรื่องสิทธิ และเรื่องความเป็นส่วนตัว รวมถึงเรื่องการปกป้องข้อมูลส่วนตัวต่างๆ เข้มงวดมากเลยนะคะ ทางประเทศยุโรปหรือว่าทางสหรัฐอเมริกา ก็เลยจำเป็นที่จะต้องดีเบตกันเรื่องนี้เยอะอยู่พอสมควร ก่อนที่จะปล่อยให้มีการพัฒนาซูเปอร์แอปมาใช้กันมากขึ้นค่ะ ทีนี้ค่ะมาถึงคำถามที่3ค่ะน้องขวัญอยากรู้ค่ะว่าซูเปอร์แอปเนี่ยจะใช้งานยากหรือเปล่าหรือว่าจะมีความปลอดภัยไหมคะ
ก็ประเด็นหนึ่งเลยนะคะที่ผู้พัฒนาแอปอาจจะต้องระวังนะคะก็คือการไม่ให้ตัวซูเปอร์แอปเนี่ยใช้งานยากจนเกินไปหรือมีความเยอะจนเกินไปหรือว่าทำให้เกิดอาการ overload ได้นะคะ แล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์หรือว่าแฮกเกอร์อย่างเงี้ยนะคะเพราะการที่มีซูเปอร์แอปเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเสี่ยงต่อการเป็นเป้าโจมตีได้นะคะถ้าไม่ให้ความสำคัญกับมาตรการรักษาความปลอดภัยหรือว่าการมีระบบสำรองเผื่อไว้เอาไว้ใช้รับมือกับการโจมตีของอาชญากรทางเทคโนโลยีแล้วก็ไซเบอร์นะคะ และนอกจากนี้นะคะระบบต่างๆอะค่ะก็ควรมีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าการที่มีบริการหลากหลายก็อาจจะเพิ่มความซับซ้อนในการใช้งานแล้วก็การพัฒนาค่ะ
อืม
ก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคมาช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพของ ซูเปอร์แอปนี้ให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานอยู่เสมอค่ะ
ดูเหมือนว่าส่วนหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของผู้พัฒนาแอปนะคะที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย มาถึงคำถามสุดท้ายค่ะคำถามที่4ในวันนี้และ น้องขวัญคะถ้าเราจะต้องใช้ซูเปอร์แอปกันเร็วๆนี้เราควรจะต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะนอกจากการทำความรู้จักกับมันแล้วก็การพยายามศึกษาวิธีใช้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะก็สำหรับ การเตรียมตัวนะคะแรกเริ่มเลยก็คือเราอย่างที่พี่ช็อกบอกอะค่ะว่าเราต้องทำความรู้จักกับตัวแอปเนี่ยให้ดีศึกษาวิธีใช้อย่างปลอดภัยแล้วดังนั้นเราควรจะเพิ่มความละเอียดรอบคอบในการใช้งานตัวแอปค่ะเริ่มจากการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการซูเปอร์แอปค่ะว่าถูกต้องน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะในปัจจุบันนี้นะคะมีผู้พัฒนาแอปพลิเคชันมากมายเลยค่ะที่พัฒนาแอปขึ้นมาในรูปแบบที่ประสงค์ร้ายค่ะนั่นก็คือว่าหลอกว่าเป็นซูเปอร์แอปแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะต้องการขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราดังนั้นตรงนี้เราต้องดูให้ดีๆก่อนที่จะดาวน์โหลดแอปค่ะจากนั้นนะคะก็ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับนโยบายการให้บริการของตัวแอปอย่างถี่ถ้วนค่ะว่าดูว่าเราต้องแชร์ข้อมูลอะไรบ้างให้กับผู้ให้บริการซึ่งหลายๆครั้งอะค่ะเมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาแล้วอะ
อืม
แล้วเขาจะมีให้เราอ่านนโยบายอะค่ะ
อืม
เชื่อได้เลยค่ะว่าเราไม่ค่อยอ่านรายละเอียดตรงนี้กันส่วนมากก็คือจะเลื่อนลงไปจนสุดแล้วก็กดยินยอมแล้วก็กดอนุญาตกันทันทีนะคะ
อืม
ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญค่ะที่เราจะต้องอ่านแล้วก็ศึกษา นะคะสำหรับส่วนต่อไปค่ะก็คือ เมื่อเราเข้ามาใช้แอปแล้วอ่ะเขาจะมีขั้นตอนในการยืนยันตัวตนค่ะดังนั้นเราก็ต้องทำการยืนยันตัวตนให้ถูกต้อง เพราะว่าแน่นอนค่ะว่าตัว Super App เนี่ยมีการเชื่อมโยงกับข้อมูลต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางการเงินนะคะดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนอกเหนือจากนั้นนะคะเราก็ควรจะมีการตรวจสอบความถูกต้องในการใช้จ่ายทุกครั้งระหว่าง ข้อมูลในตัวแอปที่เราได้ทำการจ่ายไปกับตัวธนาคารว่าข้อมูล2ตัวนี้มันตรงกันไหม เพราะว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์ที่เงินรั่วไหลไปอะค่ะเราจะได้มีการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยนะคะก็คือเรื่องของการตั้งรหัสผ่านค่ะ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีให้เรากรอกรหัสผ่านเข้าไปเพื่อใช้งานตัวแอปดังนั้นแอปตัวรหัสผ่านตรงนี้ก็สำคัญค่ะเพราะว่าถ้าเราตั้งรหัสผ่าน
อืม
ง่าย คนอื่นก็อาจจะขโมยรหัสผ่านไปใช้ได้ดังนั้น การตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัยก็คือไม่ใช้ข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่นวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรใช้ นะคะ ระหว่างการใช้งานเจ้าตัว Super App เนี่ยก็ไม่ควรใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตสาธารณะค่ะเพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการถูกขโมยข้อมูลได้
อืม
และสุดท้ายนะคะต้องคอยอัปเดตตัวแอปให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะเพราะว่าทุกๆครั้งที่ผู้ให้บริการเนี่ยมีการอัปเดตแอปนั่นหมายถึงว่ามีการปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้นค่ะดังนั้นเราก็ไม่ควรละเลยในส่วนนี้ไปค่ะ
ค่ะสรุปแล้วนะคะก็มีหลายๆเรื่องนะคะที่เราจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้า Super App นี้นะคะนอกเหนือจากทำความรู้จักฟังก์ชันหรือประโยชน์ของ Super App เนี่ยเราก็ควรจะมีการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแอปนี้อยู่เรื่อยๆมีการศึกษาและดูนโยบายในการใช้แอปอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะเลิกสักทีพฤติกรรมการกรอลงมาแล้วก็กดอนุญาตไปเลยนะคะ การให้ความสำคัญกับขั้นตอนการยืนยันตัวตนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ แล้วก็การตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัยค่ะ รวมไปถึงการอัปเดตแอปอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถือว่ามีหลายๆอย่างเหมือนกันที่เราต้องเตรียมตัวค่ะ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดนี้นะคะ ก็แทบจะเป็นพื้นฐานในการระมัดระวังการใช้เทคโนโลยีส่วนใหญ่อยู่แล้วในทุกๆวันนี้นะคะ ทีนี้มีข้อเสนอนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคนไหนนะคะ มีความเชี่ยวชาญมากกว่าเพื่อน ยังไงก็ลองไปให้คำแนะนำเพื่อนต่อๆกันด้วยนะคะ เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ Super App หรือว่าการใช้เทคโนโลยีในทุกวันนี้ค่ะ และนี่คือมุมมองของ The Intelligence นะคะ เรื่อง 4 คำถามเกี่ยวกับ Super App ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอยู่ในตอนนี้ เพราะว่าเราเห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญที่คนไทยเราควรจะทำความเข้าใจ แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หากคุณผู้ฟังมีมุมมองอื่นๆ ก็สามารถแชร์เข้ามาได้ผ่านเว็บไซต์ The Intelligence ของเรานะคะ และในวันนี้ช็อกก็ต้องขอขอบคุณน้องขวัญมากๆที่มาแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเจ้า Super App ตัวนี้นะคะ กับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ